ไปที่ทีม เจที ทรัค นครราชสีมายังหาชัยชนะเกมแรกของฤดูกาลไม่เจอค่ะ เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับทีม YFA ศรีราชาด้วยสกอร์ 1-2 ค่ะในการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 เกมที่ 11 ของฤดูกาลค่ะ ไปที่สนามฟุตซอลวงชลิตกุลอินดอร์สเตเดียมจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีการแข่งขัน MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 เกมที่ 11 ของฤดูกาล ทีม เจที ทรัค นครราชสีมาทีมอันดับสุดท้ายของตารางค่ะที่อยู่ในเสื้อสีม่วง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 7 ของตารางอย่างทีม YFA ศรีราชาค่ะมาในเสื้อสีฟ้า โดยผลงานในทีม เจที ทรัค นครราชสีมาก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เสมอไป 3 เกมแล้วก็พ่ายแพ้ไปแล้วถึง 7 เกมค่ะ มีเพียงแค่ 3 คะแนนเท่านั้น ส่วนทีม YFA ศรีราชามี 12 แต้มค่ะ จากการลงสนามไปแล้ว 10 นัด ผลงานดีต่อเนื่องคว้าชัย 2 นัดติด เกมนี้ก็เป็นเกมแรกที่ทางด้านฮัสซัน โคดาบันเดลู หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีม เจที ทรัค นครราชสีมาได้ทีมลูกทีม ข้างสนามนะคะ เริ่มการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกค่ะทั้ง 2 ทีมต่างเปิดเกมบุกแลกกันอย่างสูสี แต่ว่าเป็นทีมเยือนที่ครองเกมได้เหนือกว่า จนเกมดำเนินมาถึงในนาทีที่ 8 ทีมเยือนเป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำนะคะ จากการทำประตูของชาญเดชยงเพชรนะคะ พร้อมกับจบการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ทีม YFA ศรีราชาขึ้นนำไป 1-0 ค่ะ เข้าสู่ครึ่งหลังนะคะ ทีมกระต่ายแก้วพยายามบุกเกมเข้าใส่หวังตามตีเสมอแต่ว่ากลับเจอเกมโต้กลับของทีมเยือน เล่นงานเป็นระยะจนเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 39 ทีมเยือนมาได้ประตูนำห่างเป็น 2-0 จากการทำประตูของชาคริสโลเพชรรัตน์นะคะ แต่แล้วในนาทีสุดท้ายของเกม ทีม เจที ทรัค นครราชสีมามาได้ประตูตีไข่แตกจากลูกยิงของธนทรคุยแก้วพเนาจบเกมก็เป็นทีม เจที ทรัค นครราชสีมาค่ะ เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับทีม YFA ศรีราชาไปด้วยสกอร์ 1-2 ทีม เจที ทรัค นครราชสีมายังหาชัยชนะในเกมแรกของฤดูกาลไม่เจอนะคะ ก็รั้งอยู่ในอันดับสุดท้ายของตาราง ส่วนทีม YFA ศรีราชาเก็บ 3 แต้มในเกมนี้ก็เก็บเพิ่มเป็น 15 แต้ม รั้งอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางเช่นเดิมค่ะ ทั้งนี้นะคะ โปรแกรมการลงสนามในเกมที่ 12 ของฤดูกาลในศึก MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 ทีม เจที ทรัค นครราชสีมา จะต้องเดินทางออกไปเยือนทีมนนทบุรี ฟุตซอลคลับ ทีมอันดับที่ 11 ของตาราง ในวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2567 ที่สนามลำโพสเตเดียม จังหวัดนนทบุรีค่ะ เริ่มทำการแข่งขันในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ